ทำไมผู้ชายมีแฟนแล้วก็ยังอยากคุยกับคนอื่นทั้งที่แฟนตัวเองสวยกว่า ง่ายๆก็คือว่าหนึ่งก็คือโอกาส โอกาสเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันก็มีลู่ทางแห่งการนำไปสู่การมีกิ๊กแอบคบหรือไปกระทั่งนอกใจก็ได้ อย่างที่สองคือสภาวะจิตใจของเขาคนนั้นนะครับ สภาวะจิตใจของเขาคนนั้น หมายความว่าไง หมายความว่าเขามองคุณยังไง เขามองคุณว่าเขาอยากจะจริงจังกับคุณแค่ไหน หรือว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขาแค่ไหน บางทีการที่เราคบกันเป็นแฟนไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นคนที่ใช่ของเขาและเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณ ข้อสามนะครับ คือ ตอบไม่ได้ว่าบางทีเขาก็อึดอัดหรือเขาอยากจะจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะครับ จบความสัมพันธ์กับเราที่เราเรียกว่าฉันสวยนะก็เป็นไปได้แล้วจอห์นเกรย์กล่าวไว้ว่าเวลาที่ผู้ชายเข้าหาผู้หญิงในเริ่มต้น หรือว่าพวกคุณจะเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นนี่ก็คือว่าช่วงเวลาที่ผู้ชายพยายามทุ่มเทให้ผู้หญิงมันเป็นช่วงที่ตึงมากมันเหมือนยางอะยางที่คุณกำลังดึงให้ตึงแล้วเวลาที่มันตึงสุดๆแล้วมันพอมันตึงได้ที่แล้วมันปล่อยปุ๊บมันจะเริ่มหย่อนเหมือนกันเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณพอใจทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ของคุณเขาทำทุกอย่างแม้กระทั่งไม่เป็นตัวเขาเองนะครับในช่วงแรกนะในช่วงแรกในช่วงเขาเรียกว่าหกเดือนถึงสองปีนะครับนะหลังจากนั้นก็เป็นความเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้ยังไงต่อเพื่อนๆครับกลับมาดูตรงนี้เมื่อผู้ชาย option เยอะเจอผู้หญิงสวย perfect แน่นอนครับพวกเราก็ทำอย่างที่ที่พวกคุณรู้เราให้เราชอบคุณเราอยากจีบนะครับเราอยากจีบเราเราชอบคุณนะครับเราอยากจีบมากๆเลยทีเดียวทีนี้พอเราเราทุ่มเทไปเสร็จปุ๊บ ความเป็นตัวเองจะเริ่มกลับมาเรื่อยๆหลังจากที่พ้นระยะโปรโมชั่น ผู้ชายที่มี option อยู่แล้วคุณคิดว่าเขาต้องคุกเข่าให้กับผู้หญิง ได้กี่มากน้อย แต่เมื่อเราเขาคุกเข่าให้คุณว่าคุณสวย อ่าแล้วตามที่ผมบอกเมื่อกี้โปรโมชั่นประมาณหกเดือนถึงสองปี เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บอ่ะ คุณคิดว่าคนที่มี option เยอะๆอ่ะ จำเป็นด้วยเหรอ ในขณะเดียวกันมันตรงข้ามผู้หญิงที่สวยฉันเจอผู้ชายจีบเยอะฉันต้องพิสูจน์คนคนนั้นเขาก็อยากเห็นผู้ชายคนนั้นทุ่มเทกับเขา ผู้ชายคนหนึ่ง option เยอะทุ่มเทกับคุณ ในขณะที่เราฉันเป็นผู้หญิงสวยฉันก็อยากได้ผู้ชายที่ทุ่มเทและฉันไม่จำเป็นต้องเลือกผู้ชายธรรมดาเพราะฉันสวยและอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ชายคนหนึ่งไม่เป็นตัวเองในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมองผู้ชายที่ดีที่สุดกำลังทุ่มเทเพื่อตน มันกลายเป็นว่าผู้หญิงที่สวยจะเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใช่ ในขณะที่ผู้ชายคนนี้เมื่อทุกอย่างมันเริ่มลงตัวเขาจะกลับเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆมันจะสวนทางละ จุดที่มันพอมันเริ่มสวนทางเป๊ะ คำว่า passion หมดหรือกำลังหมดหรือเหนื่อยอ่ะกำลังพลังเหนื่อยอ่ะปุ๊บอ่ะ ในขณะที่ผู้หญิงสวยก็เรียกร้องเพราะแต่ก่อนเธอเคยได้นี่เพราะ จุดถึงจุดที่มันสวนกันปุ๊บเนี่ย เขาจะเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นเขาจะเริ่มใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเขาจะเริ่มไม่มีเวลาเขาจะเริ่มทำงานหนักเขาจะเริ่มยุ่ง เมื่อถึงจุดจุดนั้นที่ที่คุณกำลังต้องการมากขึ้นในขณะที่ผู้ชายเริ่มอิ่มตัวแล้วเนี่ย เขา ก็จะเริ่มมองอะไรที่มัน drop ลงเพื่อที่ให้เขาไม่เหนื่อยมาก และแน่นอนว่าเมื่อเขา มองอะไรที่ drop ลงปุ๊บ มันง่าย เพราะอะไรป่ะเพราะพวกเขาเป็นที่ต้องการของผู้หญิงธรรมดาหรือว่าผู้หญิงสวยทั้งหมดอะผู้ชายพวกนั้นดังนั้นไม่แปลกครับคุณจึงเห็นผู้ชายที่เป็นที่ต้องการของผู้หญิงมักจะไม่ค่อยโสดในขณะเดียวกัน ผู้หญิงที่เป็นที่ต้องการของผู้ชายหลายคนมีโอกาสโสดสูงกว่า เพราะดิฉันเองก็ยังไม่รู้เลยว่าดิฉันทำอะไรผิดค่ะคุณแม็ก ดิฉันก็ก็เลือกคนที่ดีที่สุดแล้วนี่ มันใช่คุณเลือกคนที่ดีที่สุดอะใช่แต่ในเวลานั้น moment นั้นมันพิสูจน์แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วคุณก็ พบเขา แต่แต่บางทีเราไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งที่มันดึงเขาคือเรื่องของความสวยเพียงอย่างเดียว อ่าสิ่งที่ดึงให้ผู้ชายพวกนั้นหัวปักหัวปำคือความสวยเพียงอย่างเดียวหรือเปล่าทีนี้ ต้องมาไต่ตองดูว่าและอะไรคือคุณค่าของตัวเราอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะว่าในขณะที่มันสวนทางในแต่ละเส้นมันเกิดปะทะกันขึ้นมาปุ๊บ ที่เหลือคือสิ่งที่จะดึงได้คือคุณค่าในตัวคุณไม่ได้บอกผู้หญิงสวยไม่มีคุณค่าไม่ใช่แต่ผู้หญิงสวย มักจะลืมว่าคุณค่าของตัวเองอ่ะ มันคือจุดไหนพบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love และผมโค้ชแม็กซ์ นฤพลวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับปึ้งปึ้งปึ้งค่ะ